สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพ่อโจ๊กและน้องอันนาอีกแล้วนะ วันนี้เรามีสิ่งที่มีประโยชน์มาให้ทุกคนได้ดูด้วย
ค่ะ
นะสิ่งที่มีประโยชน์ในวันนี้ก็คือ
คือ
แอปอะไร
แอปภาษาอังกฤษ
แอปเรียนภาษาอังกฤษนะ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดลงบนโทรศัพท์แท็บเล็ตของเราได้เลยนะครับ วันนี้จะมีแอปมาแนะนำซึ่งแอปส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเสียตังค์นะแต่จะให้เราเล่นได้นิดหนึ่งแล้วถ้าเราชอบเราก็เสียตังค์แต่แอปวันนี้เป็นแอปที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยก็ได้
เสียตังค์ ใช่ มันมีขึ้นต้นไม่ใช่ขึ้นตรงไปชื่อว่าซอมบี้
เอ้ยนี่ก็คือแอปที่ทุกคนเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้นั่นเองนะครับ ชื่อว่า TOEIC
ซอมบี้
Zombie นะ ถ้าอยากลองเล่นนะ ไปพร้อมๆกันก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยแต่เดี๋ยว่
ใช
วันนี้จะมาแนะนำก่อนนะครับ ว่ามันคือแอปยังไงเล่นยังไง
ใช่
นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูวิธีการเล่นกันฝากทุกคน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ช่องน้องอันนาด้วยนะครับ เอาล่ะ
ให้ถึง1 ล้านเลย
เราเข้าไปเลย แอปนี้นะ ชื่อว่า TOEIC Zombie
ใช่
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า TOEIC คืออะไรนะ
TOEIC คือ
TOEIC คือ
ซ้อม
การสอบ
การสอบ
ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่ง TOEIC Zombie นี่คือแอปที่รวบรวมคำศัพท์สำคัญ
ใช่
นะที่อยู่ในการสอบ TOEIC เนี่ยมาให้เราลองเล่นลองทายดูอ่ะเปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ เปิดเข้าไปก็จะมีซอมบี้
ใช่เนี่ย
กำลังจะเดินมา
ซอมบี้แล้วก็ง่ายๆเลย
แค่กด
เข้ามาปุ๊บกด start เริ่มเล่นได้เลยครับ
และ
เฮ้ย
Ready พร้อม
พร้อม infer แปลว่า
สรุป
เฮ้ยmechanism อันเนี้ย brand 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 ยี่ห้อ sub seal ตัวแทนdeity อันนี้ปะพันธกิจปะไม่ใช่ แบบเนี้ยครับ
เฮ้ย ได้5
คราวนี้ ลองเล่นก่อน assume สมมุติ เอ้ย ไม่ใช่ นะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ สนุกไหมฮะ สนุกไหมอนาสนุกไหม
สนุก สนุก
เป็นแอปทายคำศัพท์แบบนี้แหละครับนะ
ใช่
มี2ทางให้เราเลือกนะ เนื่องจากเป็นแอปฟรีก็อาจจะมีโฆษณาบ้าง เป็นไรไหมไม่เป็นไรเนอะ
ไม่เป็นไร
นะ แต่ถ้าไม่อยากมีโฆษณาก็ไปจ่ายตังค์เพิ่มได้นะครับ แต่อันนี้เราเล่นแบบฟรี คราวนี้พอเราผิดเมื่อกี้นี้ เราสามารถกดปุ่มเช็คด้านบน เพื่อกลับไปเช็คได้ว่า
อ๋อ
assume แปลว่าสมมุติ
สมมุติ
นี่ไปกดอะไรแล้วเนี่ยปึ๊บ คราวนี้ เราก็จะเล่นฝึกไปเรื่อยๆเพื่อฝึกคำศัพท์ของเรานะครับ
ใช่ ใช่
ลองดูต่อไปลองอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ให้
replay
Ready
ready ยุด ยาวไว Economical ประหยัด
อันนี้ล่ะวิน
Witness อันนี้
อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวแปลว่า อันนี้มั้ง เออผิดนะเห็นปะเราก็จะได้เรียนรู้ไง
ค่ะ
ผิดแล้วไม่ต้องเสียใจ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจเพราะเราจะได้รู้คำศัพท์คำใหม่อ่ะกดเข้าไปเช็คนะครับ
ค่ะ
doubt แปลว่า
สงสัย
สงสัยนะสงสัยโอ้สงสัยจังเลยประมาณนี้
Go
โอเค อ่ะแล้วก็จะมีปุ่มด้านล่างซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูได้ตรงปุ่มจอยเกมเนี่ยนะรูปนี้นะครับก็มีแอป ประเภทอื่นๆให้เราไปดาวน์โหลด
อันดับง่ายคำศัพท์พื้นฐานอันดับกลางคำศัพท์ที่ควรรู้
ที่ควรรู้
อันดับยาก คำศัพท์สอนภูมิเหนือ
สอบ TOEIC ก็คือเดี๋ยวที่เราเล่นคือระดับ ยาก ระดับยากเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราจะได้เก่งๆนะแต่ถ้าใครอยากจะเล่นแบบเลเวลพื้นฐานเป็นน้องๆอนุบาลประถมก็ไปเล่นระดับง่ายก่อนเนอะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปดาวน์โหลด โอเคอ่ะโฆษณาอีกแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูเมนูอื่นๆอีกนิดนึงนะครับอาจจะได้รู้จักกันอ่ะ
ค่ะ
ห้ามโฆษณาปุ๊บ
และ
ก็เมนูอันดับ
อันดับ
อั
ตึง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 
นดับเป็นยังไง
ตึงตึงตึง
ถ้าอันเนี้ยพ่อ login ในแอปที่มันเขาเรียกว่า Account ของ Apple มันก็จะมีคนที่เป็น
แอปเปิล
friend อยู่นะตอนนี้เรามีเราคนเดียวเราทำ top สุด5ตัว
5 ตัว
5ตัวนะ
แล้วถ้าไปทั่วโลก
จริงๆ จริงๆพ่อเล่นเยอะกว่านี้แต่พ่อเล่นในมือถือแต่หรือเราจะเปรียบเทียบกับทั่วโลกก็ได้ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่อันดับนี้5ตัวส่วนใหญ่จะ5ตัวหมดเลย
ฮ่า ฮ่าหา
ครับ
แล้วพ่อเล่นเป็นยังไงบ้าง
พ่อก็เล่นเรื่อยๆแต่จำไม่พ่อไม่ได้แอด login ไงมันก็เลยไม่ได้จำไว้ว่าพ่อเล่นได้สุดๆอีกคำ แล้วก็ปุ่ม home บ้านก็คือ home นะแล้วก็ สายฟ้านี่ก็เป็นพวกคะแนนพวกอะไรที่เราได้นะครับแล้วก็นี่ตรงตั้งค่าถ้าใครอยากจะ remove ad ก็คือเอาโฆษณาออกก็คลิกตรงนี้ไปจ่ายตังค์นั่นเองแต่เราไม่จ่าย
ไม่ได้
วันนี้เราจะพาทุกคนเล่นฟรีนะเอาล่ะนี่ก็คือแอปที่ชื่ออะไรนะ TOEIC
TOEIC ซอมบี
Zombie อ่ะเดี๋ยวลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะ
้ ครั้งสุดท้าย พร้อม
Ready Apply ใช้ Explore สำรวจ อะไรเนี่ยให้นาเดาโอ้ถูกต้อง Conceive โอ้ผิดนะ แปลว่าตั้งครรภ์ เห็นไหมเราได้เรียนรู้คำศัพท์คำใหม่ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดแบบง่ายเนอะมาลองเล่นกันใหม่นะครับนี่ก็คือแอปที่มีชื่อว่า TOEIC Zombie นะก็ถ้าทุกคนอยากจะเก่งภาษาอังกฤษก็ต้องรู้คำศัพท์เยอะๆก็ไปดาวน์โหลดกันมาเล่นได้นะครับ
อีกทอมบี้ ค่ะสนุกมาก
สนุกไหม สนุกไหมโอเค
มันต้องจำ
งั้นถ้าคลิปนี้ทุกคนคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
ให้
ให้ช่อง น้องอันนาด้วยนะคะ
ใช่ช่อง Annalog ช่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไปมารีวิวว่ามีแอปอะไรน่าเล่นน่าสนใจอีกนะครับ
ใช่
ก็สำหรับคลิปนี้พ่อโจ๊กและน้องอันนาขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย